พบชายไทยไม่ทราบชื่อนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านไม้บริเวณหลังอู่ถนนประชาสโมสรนะคะ คาดว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนื่องมาจากการดื่มสุราค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศและแพทย์เวรโรงพยาบาลศรีนครินทร์เข้าตรวจสอบศพชายไทยทราบเพียงชื่อเล่นว่านายออสอายุประมาณ 40-50 ปี อาชีพช่างทาสีภายในไซต์งานก่อสร้างนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในบ้านไม้ชั้นเดียวไม่มีเลขที่หลังอู่ซ่อมรถยนต์ยุโรปถนนประชาสโมสรเขตเทศบาลนครขอนแก่นสภาพศพสวมเสื้อกล้ามสีดำนุ่งผ้าเช็ดตัวจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้จากการสอบถามนายเสถียรชัยดีอายุ 50 ปีหัวหน้าคนงานก่อสร้างทราบว่านายออสเคยเข้ารักษาอาการป่วยเนื่องจากการดื่มสุราที่โรงพยาบาลขอนแก่นมาแล้ว 3 ครั้งก่อนหน้านี้นายออสได้มานั่งดื่มสุรากับเพื่อนร่วมงานตามปกติแต่ไม่ได้ทานข้าวจนกระทั่งคืนวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานายออสได้มีอาการป่วยเป็นไข้ตนจึงได้หายาให้นายออสกินต่อมาเวลา 3 นาฬิกานายออสได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตามปกติแล้วกลับเข้ามานอนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นเวลาประมาณ 8 นาฬิกาตนได้มาปลุกนายออสเพื่อให้ไปทานข้าวแต่พบว่านายออสนอนเสียชีวิตจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากนายออสดื่มสุราแล้วไม่ทานข้าวจึงทำให้อาการป่วยกำเริบขึ้นมาจนทำให้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งได้ส่งศพผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบสาเหตุการตายที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์และรอให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป ช่วงนี้ไปติด